ศรชลยืนยันนะครับว่าตรวจสอบเรือที่ทางอินโดนีเซียควบคุมเอาไว้บรรจุกระสอบยาเสพติดน้ำหนักรวม หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลกรัมหรือเกือบสองตัน ปรากฏว่ายืนยันว่าตรวจสอบระบบฐานข้อมูลเรือไทย ไม่พบเรือลำนี้ ในระบบฐานข้อมูลเรือไทย การประสานงานกับต่างประเทศและหน่วยงานในประเทศเพื่อตรวจสอบว่าตกลงเรือสัญชาติอะไร แม้จะติดธงชาติไทยก็ตามที ระหว่างที่เดินหน้ามุ่งหน้าเข้าน่านน้ำอินโดนีเซียแล้วถูกจับกุม เหตุการณ์นี้เนี่ยสิบสามพฤษภากองทัพเรืออินโดนีเซียจับยึดเรือ
AUNGTOETOE
เก้าเก้า
ค่ะ
นี่ถ้าแปดแปดนึกว่าอะไรเนี่ย AUNGTOETOE เก้าเก้าติดธงชาติไทยพร้อมลูกเรือ ลักลอบขนยาบ้าและโคเคนได้ที่นอกชายฝั่งเกาะสุมาตราศรชลซึ่งย่อมาจาก
ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลค่ะ
ได้รับแจ้งว่า
ได้รับแจ้งว่าได้รับแจ้งจากสำนักงานผู้ช่วยทูตทหารเรือไทยในจาการ์ตาว่ากองทัพเรืออินโดนีเซียได้สกัดกั้นและจับกุมเรือประมงต่างชาติชื่อเรือที่เราบอกไปเนี่ยค่ะ AUNGTOETOE เก้าเก้า ขณะแล่นอยู่ในน่านน้ำ
ซึ่งอยู่ที่จังหวัดเกาะเรียว พฤติกรรมน่าสงสัยคือไม่มีไม่มีอุปกรณ์จับปลาและไม่มีปลาบนเรือ อินโดนีเซียเข้าตรวจค้นของกลางบนเรือเป็นยาเสพติดบรรจุในกระสอบรวมน้ำหนักประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลหรือเกือบสองตัน แบ่งเป็น
เมทแอมเฟตามีน
เมทแอมเฟตามีนคือยาบ้าเจ็ดร้อยห้ากิโล โคเคน
หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม
คิดเป็นมูลค่ารวมเจ็ดล้านล้านรูเปียะหรือเป็นเงิน
สี่ร้อยยี่สิบแปด
ประมาณ
ล้าน ยู เอส ดี
ยู เอส ดอลลาร์หมื่นกว่าล้านท่านผู้ชม ผู้ถูกจับกุมห้าคน
ก็เป็นผู้ควบคุมเรือชาวไทยหนึ่งคนแล้วก็เป็นลูกเรือที่เป็นชาวเมียนมาสี่คนทั้งหมดไม่มีเอกสารประจำตัว
ทั้งห้ารายยังถูกควบคุมตัวอยู่ที่เมืองบาตัม กองทัพเรืออินโดนีเซียส่งต่อให้ปปส.อินโดนีเซียดำเนินการสอบสวนดำเนินคดีรวมถึง
สืบสวนหาแหล่งที่มาของยาเสพติดและเครือข่ายที่เกี่ยวข้องค่ะ
โคเคนมากขนาดนี้ยาบ้ามากขนาดนี้จะมาจากไหน ฮะ อ้าวท่านผู้ชม
ทีนี้เบื้องต้นล่าสุดเนี่ยค่ะศูนย์ปฏิบัติการศรชลตรวจสอบในฐานข้อมูลเรือไทยไม่พบว่าเรือลำนี้อยู่ในระบบฐานข้อมูลเรือไทยนะคะ
อืม
ก็เลยอยู่ระหว่างการประสานงานกับหน่วยงานต่างประเทศและหน่วยงานในประเทศเพื่อตรวจสอบว่าตกลงเป็นเรือสัญชาติอะไร
อืม อ่ามีท่านผู้ชมอย่างน้อยสองท่านเขียนบอกศรชลต้องอ่านว่าสอนชน อ่าผมก็จะว่าอ่านเป็นชื่อย่อไม่ใช่เหรอ ฮะ
สอนชนเหรอคะ
ไม่ได้ประชดใช่ไหม คือตอนนี้จับทางไม่ถูกแล้วเนี่ย อ้าวท่านผู้ชม